สอนวิธี
ต้องไปล้างใหม่ก่อน
จิ้มความหวานให้หน่อย
มันยาวอ่ะ
เอาลงมาแทงข้างล่างที่
ผมเตรียมน้ำล้างแล้ว เหม็นมาเลย
เตรียม
ไม่เกี่ยวเลย
แค่นี้มันน้อย
หมดแล้วบิ๊กเบอร์หมู
1,100 ซีซี อายุ9 เดือน เช็คความหวานหน่อย ถ้าเอาเสื้อที่ใส่เนี่ยเตรียมน้ำด้วยหนึ่ง แทงหนึ่งจุดก็ล้างทีนึง ก็วางบิกอันนี้ต้องตะแคงอย่างนั้น
ล้างก่อน
<laughs> ก็วางบิก
กะว่าบิด
มือที่ จับ หรือน้ำหวานเอาพอ
แค่เต็มหลุม
ได้ก็นั่นแล้ว เอาลองดูที่หวานได้นะ เท่าไหร่ครับ
14เอง
14ทำไมไม่ค่อยหวานเลยอ้อย9 เดือน
ไม่ดีดิ
เอาล้าง เอามาคู่เลยตัวแทงด้วย
ตัวแทนการน้ำอ้อยล้างเอา
แล้วก็เช็ด
ไปช่วงเสื้อเลย
ต้องเสื้อแล้วล่ะ
หมดเสื้อ
รอสักคราบน้ำตาลไปเลยไง
เหนียวได้ช้า
ลำมันเล็กเอง
เอาตรงกลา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 งครับ
ในกลางสุดของเรา
กลาง นี่กลางกลาง ลองวิชาเลยเพิ่งรับบิกมาใหม่วันนี้
โอ้กลาง13
ฮะ
13
อะไรนะ
13
23
13
เออ
13
ผมก็23อยู่ไป
กลางขึ้น13เลย
เอามาคู่กันเลย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องล้างเดี๋ยวน้ำตาลล้างเอาเดี๋ยวอ้อยล้าง
โอ้ประมาณ5แล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วถึง6เปล่า ผมบอกถึง6เปล่า
เอาล่างจุดหักลงมา ข้อที่2หรือข้อที่3ข้อที่2เฮ้ยนั่นนั่นแน่ล่างจุดหักนะ เช็คน้ำตาล
ล้างก่อน ล้างของเก่าก่อน
ก็จับอ้อยยกขึ้นมาแทงดิจะได้ง่าย มือจะได้ไม่ติดพื้นนั่นแหละ
ถึง10เปล่า ไม่อยากไปดูกระจกเขาเลย
อ่ะส่องดูเท่าไหร่ ไป
12 12ครึ่งไม่ถึง 13
12อ้าวรวมกัน 3จุด
สองเหรอ 12แสดงว่า
เท่าไหร่พี่จง
กดรวมกัน 3จุด
เอาตกเท่าไหร่อ่ะ
หัวมันท้ายมันเท่าไหร่นะ ท้ายมัน 13 14
14
เอ้าก็เรียงเลยดิ
ใช่
อ้อยจะครบอายุแล้วสิอย่างเงี้ย
14ก็
14
อ้อย9เดือน
แล้วเนี่ยอ้อยแสดงว่าอ้อยจะครบอายุแล้วถ้า
14 13
12
12
นั่นน่ะอ้อยครบอายุแล้ว
รวมกันเท่าไหร่
เดี๋ยวขึ้นที่เลขก่อนหาทีเดียว
37ใช่เปล่า ฮะ
เอาไปที่เลข
14เอ้ย30
ไม่เลย
14 13 12อ่ะแหมมา38 30 39
อะไรอ้อยครบอายุ อ้อยครบอายุทำไม ไม่หวานเลยวะต้องรองวดน้ำตาลก่อนนะมั้ง
เฮ้ยอันนี้มันแค่9เดือนเอง
เอ้าก็อ้อยมันแค่8-9 เดือนนะครบอายุมันนะพันเบาพันเนี้ย
39เอา39ให้ก่อนเลย
เท่าไหร่
39หารด้วย
สาม
หาร3 แล้วก็หาร2.2
หารสาม ห้าห้าถึงไหมเนี่ย
หาร3ใช่ป่ะล่ะ13เนี่ย
ก็หาร2.2อีกทีนึง
ใช่ดิ15ก็
ห้าบอกแล้วไม่ถึง6 5.9
นั่นน่ะเอาเองก็แม่นนะดิงั้นนะ
5.9
ถ้าแทงมานะ13เนี่ยรู้เลย
ใช่
ไอ้เก็บ
ก็อ้อยเพิ่ง9เดือนเอง เมื่อกี้อ้อยครบขวบ
เฮ้ยแต่ปีที่แล้วแกตัด1
ไม่ใช่
4 4อ่ะพี่ครบปีอ่ะความหวานขึ้นมา